นักเรียนลิมิตรูปแบบต่อไปคือลิมิตตรีโกณนะคะลิมิตตรีโกณจะมีสูตรที่เราใช้งาน อ่าบ่อยๆอยู่สองสูตรก็คือลิมิตนี้นะคะลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วน x เท่ากับหนึ่งนะคะแล้วก็ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์นะคะของ cos x นะเท่ากับหนึ่งเอาสองอันนี้มาทำงานนะคะ อันนี้ครูก็สอนเติมให้เพราะว่าเคยเห็นมันออกในข้อสอบแพทสามอ่าวิธีการก็คือพยายามเปลี่ยนรูปให้ถ้าเป็น sin เนี่ยพยายามเปลี่ยนให้เป็น sin x ส่วน x อันนี้เป็น sin กำลังสามนะคะเนี่ยก็ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ sin กำลังสาม x ก็มาจาก sin x คูณกันสามครั้ง นะคะข้างล่างเป็น x กำลังสอง นะครูจัดรูปใหม่นะคะก็เป็นลิมิต นะ x เข้าใกล้ศูนย์ x กำลังสองเนี่ยครูแจกมาหากันได้แบบนี้ นะคะ สอง x นะคะเหลือนี่อีกตัวหนึ่งอันนี้มันไม่มีเพราะว่าด้านล่างมันมี x แค่สองตัวครูก็ หารด้วย x กันแหละเพราะว่าเราต้องการสูตรตามสูตรนี้แต่เราก็ต้องคูณด้วย x เพื่อมันเหมือนเดิม นะ x คู่นี้คูณเข้ามาเนี่ยเหมือนเดิมนะคะหารด้านล่างคูณด้านบน อันนี้มีค่าเป็นหนึ่ง อันนี้ก็มีค่าเป็นหนึ่งตามสูตรอันนี้ก็มีค่าเป็นหนึ่งตามสูตรแสดงว่าเนี่ยจะได้ลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ของ x ก็คือศูนย์เพราะว่า x เราเป็นศูนย์นะคะ ข้อนะคะแบบนี้ ถือได้เป็นอย่างข้อสองอ่านี้ นะลิมิต สอง x นี่เหมือนเดิม ด้านล่างเป็น sin สาม x นะคะ คุณต้องเปลี่ยน sin สาม x ให้อยู่ในรูปแบบของ sin x ส่วน x ถ้ามันเป็น สาม x คุณก็หารด้วย สาม x ก็ต้องคูณด้วย สาม x เพื่อให้ตัดทอนแล้วมันเหมือนเดิมเห็นไหมคะอันนี้ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่งนี่ก็จะเหลือแค่ ลิมิตนะ x เข้าใกล้ศูนย์ของ สอง x ส่วนด้วย สาม x เนี่ยตัด x ออกไปเลขก็จะเหลือลิมิตนะ x เข้าใกล้ศูนย์นะของสองส่วนสามลิมิตตัวเลขได้ตัวเลขนะคะ อันก็นี้ก็ตอบสองส่วนสาม ไม่ยากหรอกนะคะ เห็นตีโกแล้วอย่าเพิ่งไปท้อมันนะคะไม่ยากไม่มีอะไรมาก อ่าต่อไปนะถ้าเป็นข้อที่สามบ้างข้อที่สาม อันนี้เป็นไซน์กำลังสองของ สอง x นะคะอ่าครูก็แยกก่อนลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของไซน์ สอง x สองครั้งอ่ะ อ่าเนี่ยก็ต้องหารด้วย สอง x หารตัวนี้ก็ต้องคูณเข้าไป อันนี้ก็ต้องหาร สอง x เพื่อให้มันเป็นตามสูตรนะคะแล้วก็ สอง x ให้เป็นไปตามสูตรสูตรนี้ เพราะงั้นถ้ามันเป็น x ก็ x ถ้าเป็น สอง x ก็ต้อง สอง x นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่วนด้านล่างด้วย x กำลังสอง นะอันนี้เป็นหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นหนึ่ง นี่ก็จะเหลือ ลิมิตนะ x เข้าใกล้ศูนย์ของ สี่ x กำลังสองส่วนด้วย สี่ x กำลังสองตัดออกไปนี่ก็จะเหลือลิมิตนะ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะของสี่ก็ตอบสี่ อ่าจัดรูปเฉยๆอ่าถ้าเป็นอย่างข้อสี่ข้อสี่เซตาก็คือ x อันเดียวกันนะคะไม่ต้องไปซีเรียสอ่าก็เป็นลิมิตนะเซตาเข้าใกล้ศูนย์ของไซน์เซตาก็ส่วนเซตาคูณกับเซตาอันนี้ให้มันเหมือนเดิมก่อน ส่วนด้วยเซตานี่เหมือนเดิมนะคะบวก tan ไม่มีสูตรนะคะต้องเปลี่ยนเป็นไซน์ส่วนด้วย cos นี่เราเปลี่ยนตัวนี้เป็นหนึ่งไปแล้วนะ ก็จะเหลืออ่าลิมิตนะคะเซตาด้านบนด้านล่างอ่านี้เป็นเซตาเข้าใกล้ศูนย์ของเซตาบวก อันนี้กูทำทีละตัวนะคะ ตัวนี้ก่อนตัวไซน์ พอลิมิต cos มีค่าเป็นหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้นะเนี่ยก็เขียนไซน์ก่อนนะไซน์เซตาส่วนเซตา คูณเซตาแล้วก็หารด้วย cos เพราะว่า cos เราไม่ได้ไปทำมันนะคะทำเฉพาะไซน์อันนี้ก็มีค่าเป็นหนึ่งไป นะก็จะกลายเป็นลิมิตนะคะเซตาเข้าใกล้ศูนย์อันนี้เป็นหนึ่งแล้วลิมิตของ cos ก็มีค่าเป็นหนึ่งตามสูตรลิมิต cos x เท่ากับหนึ่งเสมอ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง แสดงว่าด้านบนเหลือเซตาด้านล่างเหลือเซตาบวกเซตาก็เลยกลายเป็นลิมิตนะคะเซตาเข้าใกล้ศูนย์ของเซตาส่วนสองเซตาตัดทอน เพราะงั้นนั่นเองก็จะเหลือลิมิตนะคะ x อ่าเซตาเข้าใกล้ศูนย์นะคะของหนึ่งส่วนสองก็ตอบหนึ่งส่วนสอง นะคะเปลี่ยนรูปตามตรีโกณให้เป็นไปตามรูปแบบ ไปข้อที่ห้านะข้อที่ห้าถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้เรียนต้องเอาตัวเหมือน conjugate นะคะคูณก่อน ที่ตรง cos นะคะถ้าเจอลักษณะหนึ่งลบอย่างเงี้ยมานักเรียนต้องใช้แบบนี้นะคะหนึ่งบวกด้วย cos สอง x อันนี้ก็คูณเข้าไป ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบนจะกลายเป็นหนึ่งลบด้วย cos กำลังสองของ สอง x นะคะศูนย์เพราะมันเป็นผลต่าง ด้านล่างเป็น sin สาม x คูณกับหนึ่งบวกด้วย cos สอง x ด้านบนมาจากเอกลักษณ์ตรีโกณนะคะตัวนี้คือเอกลักษณ์ตรีโกณนะคะอันเนี้ยมาจากหนึ่งลบ cos กำลังสองเซตาเท่ากับ sin กำลังสองเซตา ครูก็เลยเปลี่ยนเลยลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin กำลังสองของ สอง x อันนี้ก็เป็น sin สาม x คูณกับหนึ่งบวกด้วย cos สอง x อ่ะก็เริ่มเปลี่ยนพยายามทำที่ฟังก์ชัน sin เป็นหลัก อันนี้ sin สอง x สองครั้งเห็นไหมคะกำลังสอง ก็หารด้วย สอง x แล้วก็คูณด้วย สอง x นะอันนี้ก็หารด้วย สอง x แล้วก็คูณด้วย สอง x ตัวนี้นะคะส่วนตัวล่าง sin สาม x นี่ก็เป็น sin สาม x ส่วน สาม x คูณด้วย สาม x นะคะอันนี้เป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะบวกลิมิตของ cos ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง อ่ะก็จะเริ่มหานี่ก็เป็นหนึ่งนะเราตัดหมดเลยจะเป็นหนึ่งหมด ก็จะกลายเป็นตัวบนได้ อันนี้ สอง x สอง x นะคะอันนี้คูณกันก็จะกลายเป็น อ่า สี่ x กำลังสอง ข้างล่างนี้จะเป็น สาม x นะคะอ่าอย่าลืมลิมิตลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ นะคะแล้วก็คูณกับสองตัวนี้นะคะครูก็ตัดนี้ออกไปตัวหนึ่งก็จะเหลือลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ของ สี่ x นะคะส่วนด้วยหก นะศูนย์แทนลงไปแสดงว่าลิมิตข้อนี้ตอบศูนย์นะคะเพราะว่ามันเข้าใกล้ศูนย์เอาศูนย์แทนได้อย่าให้ส่วนเป็นศูนย์ก็พอ นะคะ อันนี้ดูข้อหกนะคะข้อหก อันนี้ครูก็พยายามเปลี่ยนเหมือนเดิมอีกนะ แต่ครูบอกแล้วว่าเราจะเล่นที่ไซน์นะคะเพราะเราต้องพยายามดูไซน์เป็นหลัก cos ตัวนี้ครูเปลี่ยนเป็น cos ส่วนไซน์ ข้างล่างก็เป็น sin x เราก็จะเริ่มเปลี่ยนที่ ฟังก์ชัน sin นะคะ สาม x กำลังสองลิมิต cos ได้เป็นหนึ่งแน่นอนนะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยอันนี้เป็น sin x นะส่วน x แล้วก็คูณ x นะคะเฉพาะ sin นี้อ่าด้านล่างนี้จะมีอีกรอบหนึ่งก็คือ sin x ส่วน x แล้วก็คูณ x นี่ก็จะเป็นหนึ่งไป นะคะก็จะกลายเป็นลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์นะนี่ตัดทอนกันเหลือ หนึ่ง x ก็เลยกลายเป็น สาม x นะคะส่วนด้วย x ตัวล่างตัดอีกรอบหนึ่งนะคะก็เหลือลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของสามก็ตอบสามนะคะแค่เราเปลี่ยนรูปได้ก็จะได้คำตอบ ดูข้อเจ็ดต่อนะข้อเจ็ดอ่ะถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้อีกแล้วเลยก็ต้อง conjugate นะคะ cos สาม x ลบหนึ่งก็เป็นบวกคูณบนคูณล่าง นะคะก็จะกลายเป็นลิมิตนะ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ของ cos กำลังสองของ สาม x ลบหนึ่ง x เหมือนเดิมแทนตัวนี้ครูเปลี่ยนเป็น sin สอง x ส่วน cos สอง x เลยแล้วก็คูณด้วย cos สาม x บวกหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเข้ามาช่วยได้ นะ คือจริงๆแล้วปกติแล้วมันจะเป็นอ่าหนึ่งลบ cos ใช่ไหมคะกำลังสองเท่ากับ sin กำลังสอง a แต่ว่าอันนี้ cos อยู่หน้าเราก็ใช้เครื่องหมายลบช่วยแทนมันก็จะกลายเป็นอ่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของลบแล้วก็ sin กำลังสองของ สาม x นะคะ อ่านี่ก็อันล่างก็เป็น x ไปอันนี้ก็ลิมิตของ สอง x มีค่าเป็นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่ง เหลือ sin สอง x ก็ส่วนด้วย สอง x นะก็ต้องคูณด้วย สอง x อันนี้ก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งก็มีค่าเป็นสองนะคะอันนี้ก็ตัดออกไปเลย ก็จะเหลือลิมิตนะ x เข้าใกล้ศูนย์ของลบนะ sin สาม x สองครั้งนะคะเลยก็ sin สาม x สองครั้งส่วนด้วย สาม x ก็ต้องคูณด้วย สาม x อันนี้ สาม x ก็ต้องคูณด้วย สาม x นะคะ ข้างล่างเหลือ สี่ x กำลังสอง นะ x คูณสองคูณสองคูณ x คูณสองนะคะอันนี้เป็นหนึ่งไป ก็จะกลายเป็นลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ของลบนะคะ เก้า x กำลังสองส่วนด้วย สี่ x กำลังสองตัดทอนเหลือลบเก้าส่วนสี่นะคะเป็นคำตอบ นะคะอ่าต่อไปดูข้อที่แปด ข้อแปดนี้แยกเป็นสองอันนะคะมีสองอันนี้ก็ทำสองอันทำอันนี้ก่อนอันแรก ถ้าลักษณะอย่างนี้ก็บอกแล้วว่าจะต้องใช้ตัว อ่า เหมือน conjugate นะคะคูณเข้าไป x กำลังสอง อันนี้ก็คูณด้วยหนึ่งบวก cos สาม x นะคะส่วนด้วยหนึ่งบวก cos สาม x เวลาคูณก็คูณบนคูณล่าง ส่วนตัวหลังนี้เราเปลี่ยนได้เลยนะคะ sin สาม x ส่วน สาม x คูณ สาม x หาร sin ห้า x ส่วน ห้า x คูณ ห้า x นะคะ แล้วก็ปิดวงเล็บใหญ่ อันนี้เป็นหนึ่งนะคะ อันนี้จะกลายเป็นลิมิตนะคะ ผลต่างมาจากหนึ่งลบด้วย cos กำลังสองของ สาม เอ็กซ์ นะคะส่วนด้วย x กำลังสองเล็บหนึ่งบวก cos สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วย สาม เอ็กซ์ ส่วน ห้า เอ็กซ์ อ่าปิดวงเล็บ หนึ่งลบ cos กำลังสองมาจาก sin กำลังสองอันนี้เข้าใกล้ศูนย์ sin กำลังสองของ สาม เอ็กซ์ อันนี้ก็เป็น x กำลังสองเป็นอันนี้ก็ตัดกันนี่เป็นหนึ่งนะมีค่าเป็นหนึ่งมันก็จะได้เป็นสอง บวกนี่ก็ x ตัดไปนะคะเหลือสามส่วนห้า ทำไปทีละชั้นนะอันนี้ก็เป็นลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ sin กำลังสองของ สาม เอ็กซ์ ก็คือ sin สาม เอ็กซ์ สองครั้ง นี่ก็หาร สาม เอ็กซ์ คูณ สาม เอ็กซ์ ต่อไปก็เป็น sin สาม เอ็กซ์ อีกครั้งหนึ่งนะคะหาร สาม เอ็กซ์ ก็ต้องคูณด้วย สาม เอ็กซ์ นะคะ หารด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วยสามส่วนห้า อันนี้เป็นหนึ่งใบ ก็จะเหลือลิมิตนะคะ x เข้าใกล้ศูนย์ นะของ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองนะคะส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวกสามส่วนห้าอันนี้ตัด เลยก็จะเหลือลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของเก้าส่วนสองบวกสามส่วนห้า ทำส่วนเท่ากันนะคะสี่ ห้า สี่ ห้าบวกหกเป็นห้าสิบเอ็ด ส่วนด้วยสิบเป็นคำตอบ